สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะวันนี้นะครับผมไปอ่านเจอคอมเมนต์ใต้คลิปของผมที่ผมเอาลงหน้าเพจไปเนาะก็จะมี พี่ท่านหนึ่งนะครับถามบอกว่า ดาบที่มีร่องเลือดกับไม่มีร่องเลือดต่างกันยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับถ้าดาบที่มีร่องเลือดกับดาบไม่มีร่องเลือดเป็นสเปคเดียวกันนะครับเหล็ก ที สิบ เหมือนกันเนาะช่างคนเดียวกันทำมาในรูปแบบเดียวกันเนาะมันจะต่างกันแค่ เรื่องของน้ำหนักใบดาบเท่านั้นนะครับส่วนความแข็งแกร่งหรือว่าความคมนะมันก็จะพอๆกันเลยนะครับมันจะไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าร่องเลือดเนี่ยจะไม่มีผลต่อใบดาบ เนาะจะไม่มีผลต่อใบดาบนะครับจะมีผลต่อแค่น้ำหนัก อ่าเพราะว่าที่ไม่มีร่องเลือดน้ำหนักก็จะเยอะกว่าที่มีร่องเลือดนะครับเพราะว่าดาบที่มีร่องเลือดเนาะเขาก็จะเอาเหล็กส่วนที่ทำร่องเลือดออกไปนะครับก็จะกลายเป็นร่องเลือดขึ้นมานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ดาบที่มีร่องเลือดก็จะเป็นแบบนี้ นะบางคนยังไม่รู้จักเลยนะครับว่าดาบร่องเลือดกับไม่มีร่องเลือดเป็นยังไงเนาะดาบที่มีร่องเลือดก็จะเป็นแบบนี้เป็นดาบที่มีร่องนะครับอยู่บนใบดาบแบบนี้นะครับอยู่ตรงส่วนของสันแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้เขาเรียกว่าร่องเลือด นะครับนี่นะครับส่วนลักษณะของร่องเลือดนะครับจะมีหลายแบบเนาะจะมีหลายแบบมีทั้งเป็นร่องเลือดคู่นะครับอ่าข้างหนึ่งมีสองร่องคู่ก็มีนะครับแล้วก็ข้างหนึ่งเป็นแบบยูโนคูบิก็มีนะครับมีร่องเลือดสั้นแล้วก็ร่องเลือดยาวนะครับสันดาบเว้าลงไปนะครับแบบนี้ก็มีหรือว่าจะเป็นร่องเลือดที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้ก็มีนะครับอันนั้นอยู่ที่ลักษณะของร่องเลือดอีกทีนึงนะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าร่องเลือด เนาะอันนี้คือร่องเลือดนะครับโอเคต่อไปดาบที่ไม่มีร่องเลือดเป็นแบบไหน อ่ะก็ดาบที่ไม่มีร่องนั่นแหละครับนะ <laughs> เอาง่ายๆก็คือใบดาบที่ไม่มีร่อง นะครับ อ่ะจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับอันนี้เป็นดาบเก่าที่ผมใช้งานเนาะมายกตัวอย่างให้ตัวนี้จะเป็นดาบที่ไม่มีร่องเลือดก็เป็นไม่มีร่องเลยนะครับมีแค่ใบดาบแล้วก็สันดาบเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมแค่นั้น นะครับแบบนี้เลยเนาะแบบนี้คือไม่มีร่องนะครับน้ำหนักก็จะต่างกันเพราะว่าดาบไม่มีร่องมันมันเหล็กมันเต็มเนาะ เหล็กมันเต็มมันก็จะหนักอยู่นะครับแต่ถ้าซ้อนร่องออกไปน้ำหนักส่วนที่เป็นร่องมันก็หายไป นะครับส่วนการใช้งานแล้วก็ ต่างกันยังไงมันการใช้งานไม่ต่างกันนะมันอยู่ที่คุณภาพของเหล็ก นะครับตัวนั้นนะไม่เกี่ยวกับมีร่องไม่มีร่องนะครับเนาะส่วน อ่าอีกอย่างหนึ่งที่มันต่างกันนะครับมันจะตัวที่มีร่องนะครับตัวที่มีร่องเวลาฟัน เวลาฟันอากาศนะย้ำว่าฟันอากาศนะครับมันจะมีเสียงเสียงที่ ใบดาบแหวกอากาศเยอะกว่า ตัวที่ไม่มีร่องครับ ตัวที่ไม่มีร่องเวลาฟันอากาศอ่ะมันก็มีเสียงนะครับแต่จะไม่ชัดกว่าเท่าตัวที่มีร่อง อ่ะ เข้าใจปะงงหรือเปล่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเราสาธิตให้ดู เริ่มจากตัวที่มีร่องก่อนนะครับ ได้ยินหรือเปล่า เห็นไหม นี่นะครับ มันจะมีเสียงเสียงฟุบฟุบฟุบนะครับส่วนตัวที่ไม่มีร่องก็มีเสียงนะครับแต่มันจะเบากว่า เบากว่าเนาะเพราะว่าร่องเลือดมันกระทบกับอากาศก็เกิดก็เกิดก็เกิดเสียงนะครับเป็นเสียงแหวกอากาศ ตัวไม่มีร่องอ่ะหนักนะครับใช้งานใช้งานฟันหนักๆได้ เห็นไหม แค่นี้นะครับ อ่า มีเสียงนะครับแต่มันเบาเบากว่าตัวที่มีร่องเลือด นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมีร่องเลือดกับไม่มีร่องเลือดถ้าการใช้งานไม่ต่างกัน นะครับต่างแค่มีร่องกับไม่มีร่องเท่านั้นเองนะครับถ้าคุณสมบัติเหล็กเท่ากันเนาะลักษณะดาบเหมือนกันไม่ต่างกัน นะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็มารีวิวแล้วก็อธิบายร่องเลือดกับไม่มีร่องเลือดให้ชมเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ร้อนจัด